สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าบินุจ้า
วันที่พี่นุชไม่อยู่ที่ไปโคราชที่โทรไปหานั่นแหละ
ครับ
จะปรึกษาที่เรื่องกระท่อมที่พูดวันนั้นแหละ
อ๋อครับผม
จ้า
กระท่อมหรืออะโวคาโด
แล้วเนี่ย จ้าคาโดจ้า
<laughs> แน่ผมก็ว่าอยู่กับอะโวคาโดเปล่าเออ
<laughs> จ้าจ้าจ้า
อ่ะเป็นไงบ้างกันอะโวคาโด
เออมันก็เสียอยู่สามต้น
อืม
มันเหลือง
นะแล้วได้ไปดูที่โคนยัง
จะปรึกษาว่า จ้าอยากดูยัง
ที่ผมบอกวันนั้นอ่ะ
ดูแล้วแต่ของน้องสาวดูแล้วจ้ะ
ดูแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงอ่ะ
มันก็น้ำมันก็แฉะ
คุย
น้ำมันแฉะดินแน่นไหม
ฮะ
ดินแน่นไหม
ไม่แน่นหรอกจ้ะ
ดินไม่แน่นแต่น้ำมันแฉะเนาะอ่ะโอเคก็นะครับนะก็เอานารายพริกแผ่นดินนั่นแหละที่ผมบอกนั่นแหละนารายพริกแผ่นดินผสมกับปรับดินสูตรหนึ่งนะแล้วก็ลดเลย
น้ำมันแฉะ จ้ะ
นะแค่นั้นเองไม่มีอะไรหรอกนะแล้วเดี๋ยวเขาก็ฟื้น
อ๋อ นี่ อะไรนั่นนะ
นะ
เอามีอะไรบ้างพี่โน้ตมีอะไรบ้างได้สั่ง
นะ ก็เอาก็ชุดนั่นแหละชุด990เมื่อกี้ที่มีนารายพริกแผ่นดิน1กระปุกเนาะแล้วก็ตัวปรับดินสูตร1นะครับแล้วก็ตัวบิเจตเพิ่มพลังนะครับ3 ตัวเนาะผสมรวมกันก็ใช้เป้หนึ่งไอ้ถ้าเราใช้ฝักบัวเนาะฝักบัวเนี่ยเพราะว่ามันมากี่ต้นนะทั้งหมด
จ้ะ
สามก็อยากใส่ทุกต้น
ที่มันป่วยอ่ะ
ใส่ทุกต้นเลย
มันป่วย3 ต้น
เธอ จ้า
แต่มีทั้งหมดกี่ต้น
200
ถ้า200ฉีดเอาฉีดให้หมดทั้งแปลงนั่นแหละ
จ้า
นะแต่ว่าเน้นที่ต้นที่มันเสียแต่ว่าต้นที่เหลือน่ะฉีดให้หมดเลยเพื่อป้องกันไว้เนาะ
ฉีดลงพื้นแล้วฉีดใส่ต้นลงพื้นด้วย จ้า
ชุดเดียวพอชุดเดียวพอนะก็ เอานารายพิบดินเนี่ยถ้า200ต้นเนี่ยก็ฉีดน้ำประมาณน่าจะประมาณ200ลิตรถังฟ้าถังหนึ่งแต่ถังเขียวอ่ะ นะ
จ้า
บ้านถังเขียวถังหนึ่งก็นารายพิบดิน10ช้อนนะปรับดินสูตรหนึ่งเนี่ยใส่ไปเลยครึ่งขวด นะแล้วก็บิ๊กแจ๊สเพิ่มพลังกล่องสีฟ้าเนี่ยก็ใส่ไป10ช้อน
จ้า
นะ นั่นแหละก็ทำอย่างเงี้ยสัก5วันครั้ง หรือ7วันครั้ง นะประมาณ2รอบ3รอบก็หายละ น่าจะ
ค่ะ
น่าจะแทงยอดประมาณ2รอบ2น่าจะแทงยอดแล้ว นะ
ค่ะ
แค่นี้เองนะครับแล้วก็มีอะไรก็โทรมาหาผมแล้วก็ผมจะดูให้ นะ
ค่ะ
<laughs> นะ
เอาก็สั่งไปเลยเอาสั่งเลยชุดไหน
เอาชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่งเนาะ990นะ
จ้า
โอเคเดี๋ยวผมให้ทีมงานโทรกลับไปขอที่อยู่นะเพราะว่าตอนนี้ออกหน้าไมค์อยู่เดี๋ยววิชาชีพเขาจะโทรหาเนาะ
จ้า
แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรก็รีบโทรหาผมเลยนะเขาเอาสมมติว่าได้ของแล้วเนี่ยถ้าจะใช้ก็โทรมาหาผมก่อนนะฮะหลังจากฉีดไปแล้วสัก3วันหรือ4วันเนี่ยก็โทรมาหาผมอีกทีนึงเพราะว่าผมจะดูอาการว่ามันเริ่มแตกตาไหมเนาะ
ค่ะ
ใครใครโทรไปก็ไม่ใช่เบอร์นี้
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าจะให้ดีนะโทรมาหาผมเนี่ยตอนที่อยู่ข้างต้นเขาด้วยมันจะดีกว่าเพราะว่าผมจะให้ดูว่ามันมีตาไหมมันมีตายอดขึ้นมาไหมมีตาค่าออกไหม
นะ
เนาะ
ค่ะค่ะ
นะโอเค
น่าจะมีไลน์เนาะที่ได้มาส่งรูปให้เห็นได้เนาะ
เอาก็ add เบอร์มาเบอร์นี้เลยนะมันจะชื่อขึ้นชื่อว่าบิ๊กนุลุยสวน
อ๋อ ค่ะค่ะ add ไลน์โอเคค่ะ
อ่า อ่า มาเบอร์ add เบอร์นี้เลยนะแล้วก็เขาจะขึ้นว่าบิ๊กนุลุยสวนนะครับนะก็ส่งรูปมาให้ได้เลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเป็นชุดแก้ดินเสียหนึ่งชุดโอเคได้เดี๋ยวผมให้ทีมงานโทรหานะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ